เดี๋ยวเราจะมาแข่งกันกินมะนาว เพื่อชิงการกินกุ้งมังกรหนึ่งตัว
ทำไมมีกุ้งหนึ่งตัวชาเมียชา
ที่จริงกูจะซื้อสองตัวแหละ แต่เผอิญเมื่อคืนเนี้ย มึงพากูอะไปจิบน้ำชามา และอีค่ากุ้งมันไปกับค่าน้ำชาแล้วมึง
กินได้
กินได้
ไม่ได้
อืมทำไม
Buffalo
อะไร buffalo มึงอะไรกุ้งมึงตา
กุ้งกุ้ง buffalo
กุ้ง buffalo กุ้งอะไร
กุ้ง buffalo
กุ้งมังกร
มันก็ไม่ไม่ไม่ได้หมายความ buffalo สิ
Dragon
ไดคอน
เออ ที่ยูเครนมีไหม
ไม่มี
ฮะ
ไม่มี
Really
อืม
ยูเครนที่ประเทศยูเครนนะไม่มีกุ้งแต่มีนกกระจอกเทศไอ้นกกระจอกเทศอ่ะเขามีขายทั่ว ทั่ว market เลยนะ แล้วถูกมากถูกกว่าไก่ พี่ก็ซื้อไปทำพะโล้เว้ยรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นเคี้ยวไม่เข้า <laughs> ต้มไม่เปื่อยเหนียวมาก เนี่ยน่องน่องใหญ่ฝากระมังเนี่ยน่องหนึ่งอ่ะนกกระจอกเทศขายทั่วไปหมดเลย แล้วแล้วแล้วทีนี้ก็มีแตงโมลูกยักษ์พี่เจนบอก ประเทศไทยแตงโมลูกเล็ก <laughs> ที่ชอบที่สุด in Ukraine what I like uh, I like so much in Ukraine about เออ wine ตอนน้ำชาเยอะ
Alcoholic.
<laughs> โกลิกอีดอก โอเค เราจะมาแข่งกันกิน ถ่ายรูป ถ่ายหน่อยอ่าเก็บไว้เป็นที่ระทึก เออ นี่เมื่อคืนนี้ถ้าไม่ไปกินยาดองนะมีกูมีสองตัวแล้ว วันนี้มึงต้องมามาแย่งกันกินตัวเดียวเนี่ยมะนาวห้าห้าชิ้นก่อน
Наверное.
ฟังฟัง กินมะนาวห้าชิ้น แล้วไม่ทำหน้าเปรี้ยว จะได้กุ้งไปเลย ใครชนะได้กุ้ง โอเคไหม สู้ๆ Can you smile ยิงสู้ๆได้ดิ โอเค one two three เริ่มเลยชนะ มึงแพ้ไอ้เจน ชนะ ไอ้เหี้ยโอ้กูชนะเว้ย
กินกิ้งปะ
ฮะ
ชงกะปะ
กินก่อน เดี๋ยวแบ่งกันกิน ชนะ
เอา
มึงแพ้แต่ลูกแรกไอ้เจน
อืม
มอนเซ you make face become like lemon เอ๊ะเลยนี่
Okay, and then
you แพ้
my pen.
you you are I am win you lost
Okay, you can eat.
<laughs> ร้องไห้ร้องไห้ขอน้ำจิ้มหน่อยโอ้หืม อื้อหือเยอะว่ะ
แซ่บไหมเมียจ๋า
โอ้โหแสบที่มึงโอ้โหหล่นในปากเลยลุยกูแบ่งกินตั้งแต่แรกแล้ว เนาะ character กูต้องกินทั้งอัน
คาแรคเตอร์กูต้องกินทั้งอัน
อ่ะ เดี๋ยวให้ดูข้างในเผื่อจะมีใครอยากเห็นข้างในกุ้ง ค่ะดูให้ดูเฉยๆเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะเอาไป ผัดข้าวผัดต่อ